สวัสดีครับพี่ๆสมาชิกทุกเพื่อนทุกท่านนะครับ ก็เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับลาวสามัคคีให้ 3 กับ 9 ผลที่ออก 16601 นะครับ รอบแรกก็หลุดนะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้ 6 กับ 2 ผลที่ออก 21032 เน้น 24นะเข้ามา 32 ใครรูดที่ 2 เข้าไปที่ 32 นะครับ มาแค่สายรูด ลาวอาเซียนนะครับให้ 8 กับ 4 ผลที่ออก 3 8 5 กับ 9 7 4 ไม่มาท่านใดเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 85 ตรงๆ เน้นๆนะครับ ก็มาสายรูดกับสายเจาะเนาะหลุดไป 1 รอบนะครับ ส่วนแนวทางวันที่ 18 นะครับผมชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับ สามัคคีนะครับให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 12 16 19 นะครับ 52 56 59 3 ตัว 519 นะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ VIP เนาะ สามัคคี VIP ผมได้เลข 9 นะครับ กับเลข 5 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่ เลข 5 นะครับ 51 52 53 91 92 93 นะครับ 3 ตัวนะครับให้ไปที่ 951 ส่วนลาวอาเซียนนะครับ ลาวอาเซียน ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 สายรูดให้ไปที่เลข 0 นะครับ 07 08 09 นะครับ 47 48 49 3 ตัว 408 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับในรอบดึกเนาะสามลาวก็ขอให้ปังๆเด้งๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ